หก
ทอยที่มันสูงๆหน่อยสิทีหลัง
โอ้เห็นปะมันก็ได้หก
ไม่มันทอยให้มันกระเด็น หกอืม
มันถ่วงแล้วแหละ
สี่ไม่ถ่วง
สี่โอเคนะ มันถ่วงมันต้องมีตัวถ่วง
เสากูไม่เคยถ่วง
ถ่วงแล้วไม่ถ่วงทางนะถ่วงความเจริญ
ส่วนความเจริญเปลี่ยนสามเป็นสอง
ไม่เล่นจริงเหรอวะ เปลี่ยนหนึ่งแล้วกัน
เหงาจังวะ
เออได้อยู่ แล้วหนึ่งนะช้านิดหนึ่งเจ็บนิ้ว
เอาเลย
ขยับได้แค่นี้แหละ จะได้นะภาควีแม่งเสร็จไม่มีมิโนว่า
ไม่มีแล้ว
เริ่มเลย
ก็เทิร์นจั่วเป็นวากาฮิเมะ ไลจั่ว
อือฮึ
ผ่านแล้ว
มันหกพันปะ
หกพัน ดีกว่าสี่พันยุคก่อนนะ
ก็จริง
ยุคก่อนสี่พันนี่เฮี้ยหนักกว่าหกพันอีกนะ
ทำร้ายกัน
ว่ายุคที่แล้วยุคนี้หกพันเฉยๆนะ
อืมแต่ยุคแต่ยุคนี้มันเหนื่อยไงเจ็ดหกไม่ต่ำกว่าแปดพันก็เหนื่อยตีเลย
เกลี้ยงเลย
เอา อ่าภาควี
ฮะ
อ่าภาควี
เจ้าหวีไม่มี ขึ้นเดี๋ยว ตี
รู้ว่าชอบเข้ามา
จั่ว จั่ว
ไม่มีอะไร อ๋อไอ้คันนี้เข้าใจคันนี้ตัว
ผ่านแล้ว <coughs>
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันมีตัว
อะไร
มีแหละมันมีอย่างละใบลืมไป
เฮ้ยหนาเก้า พีจีคางเงไม่ค่อยมีนะไม่ใช่ใบไหนนะ
โอ้ใครจะมี
จะเสียงในแกไปตัดเหรอ
อืม
เดี๋ยวเสียงไปตัดอีกที
เดี๋ยวค่อยนี้ก็ได้ไม่เป็นไรก็ปล่อยปล่อยไปก็ได้ทำงานอยู่
ยังไงก็ต้องตัดอยู่ดี
ตัดไม่ตัดก็ได้เฉยๆก็ทำงานอยู่เล่นไปก็อย่างนี้นะ
อืม
ลงลงลงเสิร์ฟคนเก่า ตัดแรงก็ไม่ได้เจ็บนิ้วอธิบาย ตัดมาจะช้า
เราต้องทำให้มันดูเป็นมารยาท
เออต้องทำต้องทำช้า
แต่ความจริงอะโอ๊ยเสียเวลา
บวกห้าพัน ฝั่งนี้ตียี่สิบหก สองทีละ แวนวิ่งไปก่อนเลย
เท่าไหร่
เอ่อหมื่น ยี่สิบสามสองที
ยี่สิบห้าได้หนึ่ง
โทษครับเมื่อ
ไม่เข้า
ครับ
กี้ลูกผมถามว่าไอ้ใบแบบเนี้ย
ตีตียี่สิบหก
แต่ว่าไปแกะเอาที่บ้านนั้นได้ใช่ไหม
อืมจบจบ
ที่บ้านยังใช้ได้
อือฮึ
มือเหงาจัง
หักแถวหน้าทิ้ง
แท็บทำไมเราแท็บแถวหลังก็ได้
เดือดปะล่ะ
ขึ้นมาให้ใช้
เดือดว่าเดือดโปรยบอร์ดแล้วคนเลสี่ไหม
เป็นสามหมื่นสามเป็นสามหมื่นแปด
สองที
ใช่แล้ว สามหมื่นแปด
เข้าเลย
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
ที่พอสองหมื่น สองทีเนาะ
เออ
ที่
มันก็อยู่เลย
สามหมื่น
ตีข้างทิ้งไปก็ไม่มีอะไรทำ
อ่ะตอนนี้
เอ้สามหมื่นนะตีแบนแล้วกันง่ายดี
อันนั้นเท่าไหร่พี่
สามหมื่น
เท่ากันใช่ไหม
เอ้สองหมื่นนี่เท่าไหร่สามหมื่นนะ
สามหมื่น
ตีข้างตีข้าง
ใช่ ตัด
ผ่านเลย
ใส่ แป้นแอน
พี่แล้วแบบแบบใบ
จอ
ได้ครับ
เดียวไม่มีขายใช่ไหม
ไม่มีครับอันนั้นไม่มีถ้าซื้อความจริงซื้อกล่องคุ้มกว่า
ต้องซื้อเป็นกล่อง เหรอ
เพราะว่าถ้าใบเดียวปกติมันก็ตกประมาณสี่สิบห้าสิบแล้ว
เหรอ
ไล่ไล่ไล่
เพราะมันจะเป็นเป็นมีแต่ใบฟอยล์ใบธรรมดาไม่มีแล้วครับ
สกิล เปิดบาร์เบด
อืม อันเดียว
อืม
ไหน
มันมีตัวส้นตีนอยู่ข้างหลังตัวนึง
พี่ครับมาเอานี่กล่องนะ
บูมหยิบของให้
อ่ะตัดเลย มีตัวต้องตีนอยู่ข้างหลังตัวนึงแป๊บนึงนะลงเพื่อลง
เขียนกล่องไว้บอกเลย
เมื่อลง ไอ้เหี้ยยิงได้แต่ ดากอน
ครู่ครับ สักครู่ครับ
แต่ในนี้มีใช่ไหมครับ
มีครับพวกกล่องพวกนี้จะมีหมดเลย
ดากอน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  ลงนี้แล้วกัน
ตอนสิบเอ็ดบาท นี่ครับตังของขอบคุณครับ
ตีดากอน
ตีดราก้อน
อือฮึ
พลังมันเหงาจังเท่าไหร่
สิบหก ขอหมื่นหนึ่ง
ห้าพันเลย
ไม่ได้อย่ามาต่อรองกัน ไม่รับต่อรอง
ให้หมื่นห้า
อือฮึเห็นป่ะต้องให้เยอะเลยนะแพงเลย <laughs> ไอ้นี่มันจะออกมามันจะบวกห้าพัน
อืม
ไอ้นี่
ตีดราก้อน
ตีถุย สองสามสามหนึ่งแวน
สามหนึ่งเช็คเลยไม่กัด
อย่างกันนี้ บาเตอร์เบด
เข้าหนึ่งเดมไม่มีอะไร
อันนี้สองห้ายี่ห้าสามสาม
ตีรอเร็ว
ตีรอเร็วตีได้กูตีแล้วจริงๆกูตีทะลุตีข้างหลังให้หัวแตกเลย ตีแวนไปแล้วปะ
เท่าไหร่
ตีแวนสามสาม
สามสามกัดหมื่นห้าสองแปดก็เข้าแล้วกัน
ใช่
เออคี
ถ้าเป็นบาร์ดาร์กกูยิงรอเร็วทิ้งไปแล้วนะ แม่งไม่ใช่บาร์ดาร์กเลย
<laughs> มึง รังเกียจรอเร็วกู
ไม่ได้มันมีผลกับรูปเกมในอนาคต
โซบา
โซบะสองป่ะ
โซบัสหนึ่งอะไรของมึงเนี่ย
อ๋อตัวบ้านหนึ่ง กาดสองใบ
บรรยากาศอากาศสองใบขึ้นไป
อืม ภาษาตอนอ่านภาษาอังกฤษโคตรกำกวมเลยไปฮะ อ่านไม่รู้เรื่อง
ลงไปใบหนึ่งแล้วกันอยากได้นี่
โอเคเลสสี่
ไม่ไม่ถอดโซนนี้อีกทีหนึ่ง
โอเค บวกห้าพัน
ความหนึ่งแล้วเลสี่
โอเค มันจะเป็นเท่าไหร่ จะเป็นแวนจะเป็นสองหมื่นตอนแรกมันจะเป็นสองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดเป็นห้าหมื่นหก
สองหมื่นแปดห้าหมื่นหกเออ
ห้าหมื่นหกสามที่
ต้องวัดใจว่ะ เข้าเลย
วาคิ
ไม่มีอะไร
ไปด้วยก็
ฮิวเปิดฮิวไม่ได้ จั่วหมื่นสองสามหมื่นสาม
อืม
ไม่มีอะไร สามสาม
อะไรใหม่อยู่ดีเหรอช่าง
อืมคว่ำ
ตีใหม่ห้าหมื่นหก
ห้า
ได้ห้าหมื่นห้าหมื่นสาม
ห้าสาม ลงมาทำไมห้าหก ห้าสามอันนี้สามสาม
สามสาม
บวกอีกสามหมื่นเป็นหกสาม
หกสาม
สามหนึ่งได้
ได้เดียว
หนึ่งได้แป๊บนึงนะ
สองได้
สองได้เนาะ
สองได้ใช่
มือบวกแวนไปแล้วกัน
ห้าใบ อือฮึ
ไม่เข้าไม่เข้า
โอเค
สามหมื่นข้างเอ้ยมันเท่าไหร่สามสามสามหมื่นข้าง
ทำ โอเคสปอร์ตได้
ผ่านแล้ว
ผ่านอ่า ดอก ไล่ไล่ไล่
ไล่แล้ว
มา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 
ไม่กดเลยบ้าง
หา
ไม่กดเลยบ้าง
กดดิแป๊บนึงดิ ใจเย็นๆนิ้วกูบังคับได้ช้า ปวดอยู่
กดสิ
เขาได้บาสหนึ่งขอบาร์เตอร์เบดลงมายูนิตตัวมันบวกหมื่น
จากโซ่
ยูนิตอ๋อบาร์เตอร์เบดบวกหมื่นตัวมันจวนหนึ่ง มาบาร์เตอร์เบด
หน้าเหี้ยดิ
อ่ะอ่าจวนหนึ่ง
อืม
บาร์เตอร์เบดบวกไปหมื่นหนึ่ง
อืม
แล้วก็สกิลบาร์เตอร์เบด ดากอนไป
ยิงทำไมวะตัวพันนี้
เสร็จได้ ลงมามานั่งแก้บอร์ดทีไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ใช่เลยก็ได้ว่า ว่าไม่ถึงเออว่ามาหมดยังก็ไม่รู้เออเถอะขี้เกียจนับนี่ อืม แต่โซการ์ด
ชาร์จทิกไหม
บวกห้าพันแน่นอนอยู่แล้วจาตีกันเรื่องปกติ
แล้วมือพี่หายเอา
ยี่สิบเอ็ด
เบาใช่
เบาดิไม่มีอะไรอยู่แล้วรอย่อนนะไม่ใช่ตัวเซฟมันไม่มานี่ตัวเซฟมาจะกลายเป็นข้างละครึ่ง
พี จี พี จี
โอเคเทคเกอร์
อืม
มารอนได้พอ
<coughs>
เอ่อข้างนี้ก่อนข้างนี้จะบวกไปหมื่นหนึ่งเป็นสามหมื่นสามแปดแวน
แล้วข้างเนี้ย
ข้างนี้สองหกสามหก
อืมอันนี้เข้าอันนี้เข้า
โอเค
หมื่นแวน
อ่าฮะสามหก
จัวหนึ่งอันนี้เป็นสามแปด
สองสามแปด
เออ สามโอเคจบ
ไลฟ์ใหม่
จัวแสง
ไหลใหม่ได้ไงล่ะไหลใหม่จะเล่นลุกยังไงล่ะ
ไหลใหม่กูไม่เล่นแล้วใช่ไหมตายพอดี
ไหลใหม่เอาอะไรลุกล่ะไดแมนอ่ะมันต้องไล่ทับไปเรื่อยๆเหตุผลที่กูอยากยิงรอเร็วทิ้งก็ว่าตรงนี้แหละ
รำคาญใช่ไหมล่ะ
มันรำคาญตอนไลฟ์สองนี่แหละไม่งั้นมันจะลุกได้
ลงลงไหม
ไดมาริเนอร์
เลขสี่ตัวเหมือนเดิม
อือฮึ
มันจะเป็นเท่าไหร่วะ
อันนี้เป็นสามแบบนึงนะอันนี้เป็น
สามสาม
สามสาม
สาม สามสามเป็น
หกสิบหก
หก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 หมื่นหกสองคิ
เข้าเนี่ยลุกได้
อืม
ได้ได้ได้